สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel เราก็รอกันมานานนะเกี่ยวกับเรื่องตารางคิวงานล่าสุดนะครับอัปเดต schedule ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคิวงานการแสดงหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรในฤดูกาลปีที่ห้าประจำเดือนตุลาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คิวงานเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์และความเหมาะสมนะครับ เป็น schedule ที่ถูกแจ้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับนะโดยทางเพจหมอลำเสียงวิหคเนี่ยนะน้องเบิร์ดเขาก็อัปเดตมาเรียบร้อยนะครับเกี่ยวกับคิวงานการแสดงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในฤดูกาลปีที่ห้าก็จะมีวันที่สี่ใกล้จะถึงแล้วนะครับคือเปิดวงโรงเรียนบ้านค้อดอนแคนบ้านค้อใหญ่ตำบลค้อใหญ่อำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานี ห้าวัดโนนสว่างอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานี หกงานหมอลำสีมุมเมืองบขสสามอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเจ็ดเกาะมหาราชสะพานเทพสุดาฝั่งอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ แปดงานแข่งเรืออบต เกาะนาหลับนะครับอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะฮะประธานโทษนะครับอบตก่อนนาลับนะฮะอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีเก้าบุญทอดเทียนนะฮะบุญทอดเทียนวัดบ้านหนองชาติอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครสิบสนามตรงข้ามโรงพยาบาลอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี สิบเอ็ดบ้านโพนสาตำบลโนนสาอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายงานแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จ พระกนิษฐาธิราชเจ้าครั้งที่สิบสี่ชมฟรีนะครับงานนี้ก็ห้ามพลาดเด็ดขาดในวันที่สิบเอ็ดนะเพราะว่าชมฟรีนะครับสิบสองสี่แยกไฟแดงนะฮะอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพู สิบสามตลาดลอตเตอรี่นะฮะอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยสิบสี่สามแยกท่ามะไฟหวานอำเภอแก่งเคราะห์จังหวัดชัยภูมิ สิบห้านะครับรอสถานที่นะเราก็ต้องรอสถานที่นะเพราะว่าบางที่ก็ยังระบุไม่ชัดเจนนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือติดต่อคิวงาน เยอะเลยนะฮะสิบเจ็ดงานอบจ บึงกาฬจัดงานริมโขงโรงเรียนอนุบาลวิสิตอำนวยศิลป์ผู้จัดงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬสิบแปดวัดสว่างสามัคคีบ้านสามพร้าวตำบลสามพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีบุญมหากฐินอ่ะได้บุญไปตามๆกันแล้วก็ต่อเลยนะครับสิบเก้าบ้านหนองว้าตำบลสะคูอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดงานบวชครูเบลอลังการงานโชว์นะครับผู้จัดการใหญ่ชมฟรีอ่างานนี้ก็ได้บุญไปตามๆกันต่อเลยยี่สิบบ้านเดือตำบลผือใหญ่อำเภอโพศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษ ยี่สิบเอ็ดตลาดเจริญศรีอำเภอวารินชำรามนะครับอ่าประทานโทษครับวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานียี่สิบสองสนามหญ้าศาลเจ้าอำเภอสำโรงกามนะครับ สำโรงท่าประทานโทษครับจังหวัดสุรินทร์ ยี่สิบสาม รอสถานที่นะฮะรอก่อนนะครับแล้วก็ต่อยี่สิบสี่เลยพักเดินทาง ยี่สิบห้า บ้าน โป่งไฮหมู่หนึ่งตำบลโป่งไฮอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะครับค่อนข้างชื่อยากหน่อยนะอ่านชื่อนะครับยี่สิบหกวัดบ้านหนองว้าตำบลกกโพอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดอันนี้เคยไปมาแล้วนะฮะยี่สิบเจ็ดงานแผ่เซิงแข่งเรือยาวเทศบาลตำบลบ้านแพงอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมยี่สิบแปดก็รอสถานที่นะฮะยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ดหยุดให้พักไม่รับงานนะครับก็ต้องมีวันพักผ่อนยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดเนี่ยก็จะมาเป็นวันพักผ่อนนะครับสำหรับเสียงวิหก ก็จะมีการผ่อนคลายแล้วก็พาลูกน้องเนี่ยไปท่องเที่ยวหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวรอการอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับแต่สำหรับคิวงานเนี่ย ยาวไปเลยนะฮะสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดโอ้โหยาวไปถึงสามสิบนะครับสามสิบเอ็ดเลยนะยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ดก็คือ รอสถานที่แต่ว่ายี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ดก็คือหยุดให้พนักงานไม่รับงานนะยี่สิบแปดก็รอก่อนนะครับยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ดหยุด ให้พักนะครับไม่รับงานก็คือพักผ่อนนะก็คืองานเต็มไปหมดเลยเราก็เป็นกำลังใจให้กับหมอลำเสียงวิหกด้วยเนาะ นะครับ ก็ใครอยากจะติดต่องานนะครับจองคิวงานการแสดงเต็มวงใหญ่รถแห่หน่วยหนึ่งหน่วยสองนะฮะโทรศูนย์ เก้า หก เก้า หก เก้า แปด เก้า ห้า ห้าบอสนุโดยตรงเลยงานนี้รับรองครับมีทั้งชมฟรีแล้วก็ซื้อบัตรเข้าไปดูนะไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับฤดูกาลปีที่ห้าเพราะว่าจัดเต็มเนี่ยแอดเพิ่งเห็นการแสดงโชว์นะครับสุดยอดมากๆตระการตาแล้วก็อลังการงานโชว์สมคำล่ำลือจริงๆสำหรับหมอลำเสียงวิหคนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ